สวัสดีค่ะ พบกันใน Asia Bookie Live Thailand นะคะ ช่วงข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกของนี้นะคะ นายใหญ่ของเปแอสเชเขาให้สัมภาษณ์ว่าเตรียมปล่อยเมาโล อิคาดีออกจากทีม แล้วก็ต้องการเสริมกองหน้าคนใหม่เข้ามาแทนนะคะ โดยก่อนหน้านี้เพิ่งขายอโนคาลิมูเอนโดให้กับแลนส์นะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะมีสื่อรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงกำลังสนใจตัวมาคัสแรชฟอร์ดจาก ManchesterUnited นะคะ และขณะนี้ก็กำลังเจรจากับตัวแทนของนักเตะอยู่ค่ะ รายงานระบุว่าขณะนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงได้เข้าพูดคุยกับตัวแทนของแรชฟอร์ดแล้ว แล้วก็เจรจาเป็นไปได้ด้วยดีด้วยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะก็มีการเผยแพร่คลิปที่เดยองเขาถูกแฟนบอลรุมด่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายนะคะ พร้อมกับบอกให้ลดค่าเหนื่อยขณะที่กำลังขับรถกลับเข้าสนามซ้อมของทีมค่ะ วันนี้นะคะเดยองเขาก็ขับรถคันเดิมค่ะ กลับมาที่สนามซ้อมในเวลาเดิมนะคะ แล้วก็ปรากฏคลิปวิดีโอเช่นเดิมเหมือนเมื่อวานนี้ค่ะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเสียงตอบรับจากแฟนบอลนะคะ กลายเป็นการปรบมือให้กำลังใจ พร้อมกับร่วมส่งเสียงขอร้องให้อยู่กับพวกเขาต่อค่ะ ข่าวที่สามนะคะ รายงานจาก Sport Media Set นะคะ ก็เปิดเผยว่ามีความเป็นไปได้ที่ดีลของอาเดรียน ราบิโอเขาจะย้ายมา ManchesterUnited จะร่มลงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ เวโรนิก ราบิโอนะคะ คุณแม่ของเขากำลังเตรียมร้องขอค่าเหนื่อยที่สูงกว่า หก ล้านปอนด์นะคะ ต่อปีเลยที่ได้รับอยู่ในปัจจุบันนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยทางทัพปีศาจแดงเขาก็มีข่าวว่าสามารถตกลงค่าตัวกับยูเวนตุสได้แล้วที่ สิบห้าจุดสอง ล้านปอนด์ค่ะ ล่าสุดที่เชลซีเขาคว้าชัยชนะเหนือเอเวอร์ตันนะคะในสุดสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ในเกมดังกล่าวเนี่ยสเตอร์ลิงเขาก็ลงเล่นในตำแหน่ง false nine นะคะ เหมือนอย่างที่เขาเคยเล่นมาในช่วง pre-season ค่ะ ซึ่งราฮิมสเตอร์ลิงนะคะเขาบอกว่าเขายินดีที่จะเล่นเป็น false nine ต่อไปนะคะ ถ้าหากว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยคิดว่าเขาเหมาะสมกับการเล่นในตำแหน่งดังกล่าวให้กับเชลซีค่ะ นับตั้งแต่ที่เยอร์เกนคล็อปนะคะเขาได้เริ่มคุมทีมแบบเต็มฤดูกาลค่ะ หงแดงเขาก็ทำผลงานติดสี่อันดับแรกได้ไปแชมเปี้ยนลีกมาตลอดเลยนะคะ โดยซีซั่นที่แล้วจบด้วยการเป็นรองแชมป์ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะกาลาสเนี่ยเขาก็ได้ออกมาแสดงทัศนคติว่าไม่คิดว่า Liverpool จะทำแบบนั้นได้อีกค่ะ โดยเฉพาะหลังจากที่เปิดฤดูกาลด้วยการเสมอฟูแล่มทีมน้องใหม่ไปสองประตูต่อสองนะคะ แล้วก็บอกอีกว่า Liverpool เนี่ยจะไม่ติดสี่อันดับแรกของ PremierLeague ฤดูกาลนี้ค่ะ โดยให้เหตุผลว่าเป็นเพราะการขาดซาดิโอมาเน่แล้วก็ปัญหาในเกมรับค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้หวังว่าทุกคนคงจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยค่ะ วันนี้เราต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ